อากาศดีในชุดสีชมพูหวานแหวว
มาเร็ว
วันนี้แดดไม่ค่อยมีเลยครับ อากาศก็เลยค่อนไปทางหนาวครับ ชุดสีชมพูหนูเลยต้องมาครับ ใส่จนใครๆก็มองว่าหนูเนี่ยเป็นสาวไปซะแล้ว ดีหน่อยนึงครับ ที่มีช้างน้อยโผล่มาอวดให้ชาวโลกเขาเห็นบ้าง ไม่งั้นละก็
เจ้าครั้งนี้มันช่าง
เสื้อกั๊กเด็กอนุบาลไง <laughs> เสื้อกั๊กอนุบาลช้างน้อย อนุบาลช้างน้อยเขาสอยดาว
แซวผมเรื่องชุดอยู่นั่นแหละ ก็พี่ทั้งสองเลยจัดให้หนูใส่อยู่ได้ทุกวัน ชุดอื่นเยอะแยะก็ไม่ใส่ให้ อยากให้หนูใส่แต่ชุดสีชมพูชุดเนี้ย ใส่ไม่ได้เพราะเสื้อมันเล็ก ก็ยัดจนเสื้อมันจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
จะหลุดหมดแล้วนะเอาออกเถอะ
ค่อยชั่วหน่อยอย่าเดี๋ยวลง ติดโขงนี่
เด็กโขงจริงอะ
พี่ปอยกับพี่เตยเนี่ยต้องพาหนูมาที่ศูนย์บริการเขาสอยดาวทุกวันเลยครับ ทุกคนที่นี่เนี่ยรู้จักหนูหมดแหละครับ ตุลาเนี่ยผูกมิตรไว้ทั้งศูนย์เลยครับ ก็เลยมีแต่คนรักแล้วก็หลงตุลา และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หนูเนี่ยหล่อสุดในย่านนี้ เพราะว่าหนูเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวครับ
ไปเลยขึ้นไปเซ็นชื่อเลยปะ ขึ้นปะขึ้นปะขึ้นปะ โอ้ยทักทายป้าไปทักทายคุณป้า
น้องทักทาย
น้องตุลาเนี่ยถือได้ว่าเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีมากเลยนะครับ จะมีความร่าเริงอยู่ตลอดเวลา
มาเร็วหนูมา
ยกเว้นแค่ตอนหิวแหละครับ
เร็ว
ในวัยของตุลาเนี่ยก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเด็กที่เป็นมนุษย์อย่างเราๆ น่าจะอยู่ในวัยต่อแต่นะครับ คือน้องเพิ่งเริ่มหัดเดิน หัดเรียนรู้ พบเห็นอะไรใหม่ๆ มักชอบ และก็เล่นอยู่กับสิ่งนั้นเสมอ
เหลืออีกเหลืออีก
เวลาที่เด็กก้าวเดินในช่วงเริ่มต้นเนี่ย พ่อแม่มักหาสิ่งเร้าใจเพื่อให้เด็กเริ่มฝึกฝนและก็เริ่มก้าวเดิน ล้มลุกคลุกคลาน หลังจากนั้นก็เริ่มเดินได้แล้วก็วิ่งได้
มาเร็วมาเร็ว
น้องตุลาในวันนี้ก็เช่นกันครับ เห่อวิ่งเล่นหนักมากๆ ถ้าตอนนี้อยู่ในโขลงช้างแล้วก็ช้างในวัยเดียวกันก็จะเล่นเอาหัวชนกัน ซ้อมต่อตัวกัน แล้วก็ฝึกการต่อสู้แบบเด็กๆ การใช้งวงกอดรัดฟัดเหวี่ยงกลิ้งกันไปกลิ้งกันมา สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้ลูกช้างเขาแข็งแรงเกิดการเรียนรู้ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ในการดูแลซึ่งกันและกันครับ เรื่องราวที่ผมเล่าเหล่านี้เนี่ย ตุลาเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นในสายพันธุ์เดียวกันครับแต่ตุลาเนี่ยเล่นกับพี่เลี้ยงอย่างเตยและปอย
เร็วเร็วมามาเร็ว นี่ไม่มีแดดเลย
การแสดงออกต่างๆ เป็นไปตามสัญชาตญาณของช้างทั้งหมดเลยครับ แน่นอนครับ บทสรุปสุดท้ายที่เราเห็นก็คือ น้องตุลาเนี่ยมีความผูกพันและใกล้ชิดกับพี่เลี้ยงอย่างเตยและปอยมากๆครับ
น้อง ก็1 2 3
การมีโอกาสให้น้องได้เดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศทำให้น้องหายเครียดไปได้เยอะเลยครับ เดินไปฝึกดม ฝึกดูดกลิ่นไป เป็นพัฒนาการที่ดีในการฝึกใช้งวงด้วยตัวเองได้เลยนะครับ
รอพี่เตย
การวิ่งออกกำลังกายมีผลต่อกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงตามวัยของเขาครับ วันนี้ความสุขเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ของลูกช้างพลัดหลง ที่สร้างความผูกพันให้กับคนรักสัตว์ทั้งประเทศ ต่างเฝ้ารอดูพัฒนาการของเจ้าหนูตุลา ที่ขยันเปลี่ยนแปลง และก็สร้างวีรกรรมให้เราได้ดูทุกวัน
อ้าว ไปมาไป ป้ามันง่วงนะมาแล้วหนู
เด็กตุ๊ปัดตุ๊เป๋ตลอดเลยพี่ปอย รากฐานไม่มั่นคงหรือไง
ก็บอกอยู่ว่าเบรกไม่ดีต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกก่อน
ค่อยๆค่อยๆหนู เดี๋ยวก็ไอ้นี่อีกน่ะเห็นไหม
ไม่รู้จักเบรกเลย พื้นเท้ามันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ ช้างอยากวิ่งช้างอยากวิ่งไอ้ ช้างอยากวิ่งไอ้ช้างอยากวิ่งไอ้ช้างอยากวิ่งดึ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 ง เร็ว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 ไอ้ช้างอยากวิ่ง
ระวังระวัง ชุดอนุบาลจะหลุดแล้วชุดอนุบาล พี่ปอยชุดอนุบาลจะหลุด
ชุดอนุบาลชุดน้อยเลย คนจุดสี่หยุด
โอ้
วันนี้น้องตุลากำลังจะเจอเรื่องราวใหม่ๆอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าแม่ FC ทางบ้านก็คงอยากจะเห็น ผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่สอนจะมาสลับเวรในการดูแลน้องตุลาแล้วนะครับ พี่เตยกับพี่ปอยคงได้พักผ่อนชั่วคราว ไปทำหน้าที่หลักก่อนครับ แล้วเรามาลุ้นกันในรอบเย็นนะครับว่าตุลาเนี่ยจะเริงร่าขนาดไหน ถ้าได้อยู่กับพี่สอน
ค่อยๆค่อยๆเดินนะคะ อุ้ยเออสวยดีว่ะ เดิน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 บ้างเดินบ้างเดินบ้าง
ตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย เดี๋ยวตกแล้วไปกลับคอกดีกว่าไป
จะเอาที่พี่ปอยทิ้งไว้เลยนั้น จะเอาอยู่นั้นเนี่ย
จูงมือจูงมือ มาจูงมือ จูงมือเปล่า จูงมือเปล่าจูงมือ จูงมือไหม จูงมือเดินนะ จูงมือวิ่งจูงมือวิ่ง
จูงมือวิ่งอะไรนะ
ช่วงเช้าจบไป ช่วงเย็นเซอร์ไพรส์สุดๆ พี่สอนของหนูกับพี่หมอเจี๊ยบมาแล้วครับ ถึงเวลาหยุดพักของพี่เตยกับพี่ปอยแล้วครับ ดูสิครับ ไม่ได้เจอกันหลายวัน คุณท่านพี่หมื่นตุลาเขายังจำพี่สอนกับหมอเจี๊ยบได้อยู่นะครับ พี่แอด หนูจะลืมได้ยังไงล่ะครับ พี่สอนกับพี่หมอเจี๊ยบอะคือพี่ชายที่แสนดีของหนูเลยนะ พี่ก็คิดว่าหนูเนี่ยสนุกกับพี่เตยพี่ปอย จนลืมพี่สอนกับพี่หมอเจี๊ยบไปแล้วล่ะ หนูเนี่ยจำได้หมดแหละครับ ใครๆเนี่ยที่เคยดูแลหนูอยู่ หนูเนี่ยมีสมองที่ใหญ่มากๆเลยนะครับพี่แอด
ระวัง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  นะ
เราเห็นคลิปตุลาวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ เราสัมผัสได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยตุลาเขาดีใจมากขนาดไหนครับ น้องตุลาเนี่ยเขาเดินมาถึงตรงนี้ สงสัยว่าอยากจะสไลด์ให้พี่สอนดูว่าตัวเองเนี่ยจะสไลด์ขั้นเทพได้ขนาดไหน แต่ยังก่อนครับ แป๊กพี่สอนเนี่ยเขาปรับตัวเองยังไม่ได้ครับ ยังไม่ทันตุลาครับ
ค่อยลง ค่อยลง หนักไง
แต่ถ้าเรื่องวิ่งแล้วก็พี่สอนรู้แน่ๆว่าน้องเนี่ยวิ่งเก่งขึ้นมากๆเลยครับ
ตุลาเร็วๆตุลาเร็วๆวิ่งเร็วๆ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 
คนก็ไม่ได้วิ่งนานก็หอบแล้ว สู้ตุลาน้อยไม่ได้แล้ว พอแล้วตุลา
ยังครับยังไม่หมดเรื่องอ้อนของพี่หมื่นเขาก็มาครับ
คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงกันหนักมาก
คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึง
ตุลาคิดถึงกันหรือเปล่า
โอ้ยใจละลายเลยครับเล่นแบบนี้กับพี่ศร แม่แม่ FC ทางบ้านสงสัยว่าอยากจะแปลงร่างเป็นพี่ศรเลยใช่ไหมครับ
ตูดมึง
สร้างความอิจฉาให้แม่แม่
ตูดมึงขี้อ้อน
FC ทางบ้านหนักมาก
หนุนตักแล้วหนุนตักหนุนตัก ตักหนึ่ง ตูดมึกไอ้ตูดมึกตัวโตแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราเนี่ย105แล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ขึ้นตาช่างอีกแล้ว ตุลาน้อยๆตุลาน้อยๆลงมาเบา ลงมาเบา ตุลาน้อยๆ สนุกแล้วสนุกแล้ว
ขอฝากสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลและ support การทำงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังในทุกๆด้านของน้องตุลาเพียงแค่ต้องการให้สัตว์ป่ามีความสุขในทุกวันหลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งพี่จั่นกับพี่ปาในกลุ่มด้วยนะครับ
ยกตอนสูง
เล่นกับพี่ศรเสร็จปุ๊บก็มาเล่นมุกนี้กับพี่หมอต่อพี่หมอครับจีน้องหน่อยครับ
ไอหมู
ก็เพื่อความสุขของตุลาและแม่แม่ FC ของตุลาครับมีความสุขทุกคนนะครับ
พี่ศรพี่หมื่นนะคะ สับเปลี่ยนจากพี่เตยพี่ปอยเข้ามาดูแลตุลาต่อนะคะ พี่เตยพี่ปอยไปพักแล้ว
พี่ศรกับตุลาเจอกันวันแรกบอกเลยครับเจอของหนักกันแล้วครับวันนี้ขอสรุปเรื่องวุ่นๆแต่น่ารักของตุลาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าลูกชายของแม่เนี่ยปวดหนักมากๆครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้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 ยเหนื่อยจมูก
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขายแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข1362ตลอด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ